มันเป็นแบบ ร่างมันติดกันเลยนะครับ เรียกเอาให้เป็นร่างไป เอาคนแต่งเลยนะ โอเคพี่น้อง เริ่มก็จะเอาลงมาหลายแล้ว เอาพี่น้อง
อ้า
ไม่มี
โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ย
อะไร
โอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่บ่าวเป็นมาเป็นผู้นำ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เป็นผู้นำไม่เอาไหนผู้นำเยี่ยๆไม่ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็
อันนี้ อันนี้
ถ้าบ่ถืออกถือใจผู้ใดขอโทษขออภัยยอมรับพี่น้อง
ยอมรับยอมรับ
น้ำมนต์เกิดมาชาติเดียวกับโชคบ่ดีได้ผัวขี้ไล่ครับบ่มีหยังนะแม่เนาะ
กูปาได้ตลอดเวลา
อืม ยังบอก
ปาได้ตลอดเวลา
อันนี้พี่น้องได้ยินป่ะพาได้ตลอดเวลา เจ้าป้าหามผัวไหนอยู่อ่ะ อืม
เป็นปาได้ ขอจะมีมะนาวอยู่เคียงข้างไหม
ข่อยมีดีหลายอย่างเนี่ย
มีดีอะไร
ค่อยมีหำปลอมด้วยนะ
หมอ
มีคนตั้งใจอยากให้ค่อย อืม
มีไส้มีไส้ได้ไหม
ฮะ
พอมาใหญ่ๆแล้ว
อืม
ในน้อยบ้าไว้มันไม่แห้ง
อืม เป็นลูกกินมีหู เป็นเป๋เป็นตาบ เป็นอะไรอีกแม่
ขาเปโอกาส
อืม
เตี้ย
เอาเป็นว่า
ปากใหญ่บาง
เอาเป็นว่าข่อย หักลูกหักเมียข่อย ถึงข่อยว่ามีเงินคือคนอื่น เขาก็หักลูกหักเมียข่อยด้วยใจเลยพี่น้อง ข่อยเลี้ยงด้วยใจข่อยละค่ะบางบ่มีเงินก็มีอยู่พอได้กินได้อะ
บ่มีเดี๋ยวจะว่ามี
ก็มีอยู่ตำร้อยสองร้อย เฮ้ยพี่น้อง มากินนี่ของกับมานั่งไหนน้ำพี่น้องจบคลิปไปกินแอปเปิลคุยกัน เดี๋ยวจะบ้าน